สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว แม่ลินมาแล้ว มาอีกคือเก่า มารายงานตัวเนาะค่ะเนาะ มาพูดคุยสวัสดีตอนเช้าๆ ของประเทศฟินแลนด์ ตอนเช้าๆ ทางใต้ของฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ อากาศพี่น้อง อากาศหมอกปกคลุมคือเก่าค่ะ ค่ะ มืดไปเบิด ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง 15 นาทีของประเทศฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ แม่ลินก็บ่มีหยังหลายคือเก่า มาพูดคุยทักทาย ให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ นำกันเนาะค่ะเนาะ ไปทำงานคือเก่า ทำโอคือเก่าเนาะค่ะ มีคนโทรมา แต่ว่าแม่ลินบ่รับ อาจจะเป็นสามีแม่ลินล่ะค่ะ ลาวโทรมา ถามว่าหมอกจั่งซี้จั่งซี้ เธอขับรถโอเคบ่ล่ะวะ บ่เป็นหยังค่ะ แม่ลินขับโอเคค่ะ แม่ลินค่อยขับไปขับมา มื้อนี้ก็สิมาพูดคุยเรื่องว่าแม่ลินเป็นคนไสเนาะค่ะเนาะ แม่ลินเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอหนองกุงศรีเนาะค่ะเนาะ บ้านนอกค่ะ บ้านนอก ทางเข้าบ้านแม่ลินนี่บ่ได้ว่า <laughs> เกิดได้ใหญ่มา ตอนนี้ก็อายุ แม่ลินอายุ 39 ปี ย่างก้าวเข้า 40 แล้วค่ะ อีกบ่โดนแล้วค่ะ เดือน 6 ปีหน้าก็ 40 เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ ถนนเข้าบ้านแม่ลินน่ะบ่อยากสิพูดถึงค่ะ บ่ให้ไปจักเทื่อก็ได้ค่ะ ถนนดินแดงเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีการพัฒนา อันนี้บ่ได้มาเว้าแบบว่า มันก็เว้าความจริงแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ มันบ้านนอกก็คือบ้านนอกล่ะเนาะค่ะเนาะ แม่ลินมาใช้ชีวิต ใช้ชีวิตว่าซั่นพี่น้อง ฟังแม่ลินเว้า <laughs> ลิ้นรัวสงสัยกาแฟบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่ลินมาใช้ชีวิตอยู่ฟินแลนด์นี่ก็ 7 ปีกว่าแล้วพี่น้อง 7 ปีกว่าแล้วค่ะ กลับไทยบ่ค่ะ แม่ลินได้กลับไทยจักเทื่อบ่เนาะค่ะ ได้กลับอยู่ค่ะ ใหม่ๆ หลังจากโควิดมา ก็บ่ทันได้กลับจักเทื่อเลยค่ะ 5 ปีแล้วละมั้งนี่ค ค่ะ บ่ได้กลับไทย ถ้าบ่ว่ากลัวไปอีกหรือจั่งใด ขับตอนแรกๆ ค่ะ ก็มาที่ได้กลับอยู่สองเทื่อบ่ ตอนแรกที่ว่ามาแล้วก็วีซ่าครบปี แล้วก็กลับไปเฮ็ด เอาวีซ่าเอาลูกมา แล้วก็ลูกมาแล้วได้ปีหนึ่ง ก็พาลูกกลับไปเที่ยวอยู่เทื่อหนึ่ง แค่นั้น แค่นั้นอีหลีค่ะ แม่รินกลับไทย แล้วก็บ่ได้กลับอีกเลย ไม่ได้กลับไทยอีกเลยเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ แม่รินมีลูกสองคนเนาะค่ะ ลูกชายเป็นบ่าวแล้ว เพิ่นก็อยู่กับพี่ชายของแม่รินทำงาน พี่ชายของแม่รินมีบริษัทอิหยังของเพิ่นนี่ล่ะ เกี่ยวกับรถสิบล้อถมที่นู่นนี่นั่น หลายอย่างค่ะ นั่นแหละ ลูกชายแม่รินก็ขับรถสิบล้อ รถเกรดรถไถอยู่นั่นล่ะค่ะ เพิ่นใหญ่แล้วเนาะค่ะ เป็นบ่าวแล้ว เอาตัวรอดแล้วค่ะ หาเลี้ยงดูแลเจ้าของได้เนาะค่ะเนาะ แม่รินก็บ่ได้ส่งหยังเงินให้เพิ่นดอกค่ะ และลูกสาวแม่รินก็อยู่นี่ค่ะ ลูกไทยทั้งสองคนเด้อค่ะเด้อ บ่มีลูกครึ่ง สาวแม่รินก็อยู่นำแม่รินนี่แหละค่ะ เฮ็ดมาเอาอยู่นี่ได้ 6 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เรียน ammatti แล้วค่ะ ammatti เอา ammatti ภาษาฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ ภาษาบ้านเฮาก็เพิ่นเอิ้นหยังล่ะพี่น้อง สายอาชีพ สายอาชีพค่ะ เรียนสายอาชีพนี่เนาะค่ะเนาะ ปวช. นี่ถ้าเป็นสายอาชีพบ้านเฮาแม่น ปวช. แล้วค่ะ แม่นบ่ ม.4 ม.5 ม.6 แม่นค่ะ เพิ่นเอิ้นอิหยัง ปวช. ติ แม่รินก็บ่ได้เรียนขนาดนั้น แม่รินก็บ่ได้รู้หรอกค่ะ แม่รินเรียนจบแค่ ป.6 เรียน ม.2 ซั่นดอก จบ ม.2 แต่ว่าจบ ป.6 ขึ้น ม.2 บ่จบ เอาผัวก่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ชีวิตบ้านนอก ชีวิตของแค่แต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ การเดินทางมาไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ บ่อายดอกค่ะ แม่รินก็บ่อายคือเก่า เว้าคลิปใดก็บ่อายค่ะ ชีวิตของคนมันบ่คือกัน การเดินทางของไผของมัน การเดินทางที่ราบรื่น การเดินทางที่ว่าเฮาคนมีพ่อมีแม่ครบครอบครัวอบอุ่น กับเฮาที่ว่าไม่มีครบครอบครัว ขาดเขินขาดแคลน แล้วก็เนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากัน ก็สู้กันไปคือเก่า มันอยู่ที่นี่ค่ะ มันอยู่ที่ใจนี่ ค่ะ มันก็ดีแบบหนึ่งค่ะ การที่เฮาได้มาแบบนี้ เฮ็ดให้เฮาเข้มแข็ง ผ่านอุปสรรคอิหยังมาหลายๆอย่าง ก็สอนให้รู้ว่า สอนให้รู้การใช้ชีวิตนั่นแหละค่ะ การเข้มแข็ง การดำรงชีวิตของเจ้าของ การที่เฮาบ่มีพ่อแม่ยื่นมือซอย การที่เฮาเดินโตคนเดียว ก็เหมือนโตคนเดียวล่ะค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่ก็เสีย ก็สู้มาเลี้ยง สู้มา รู้จักอันใดดีบ่ดี ควรบ่ควร ก็อยู่ที่ตัวเฮานี่ล่ะค่ะ แต่ว่าแม่ลินบ่เคยทำตัวไม่ดีเนาะค่ะเนาะ ของสังคมก็คือไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด ก็มีแต่ดื่ม ดื่มนี่ก็ดื่มแต่ยามไปสังสรรค์หมู่เนาะค่ะ ดื่มนิดหน่อย ก็เรื่องเสพติด เรื่องบุหรี่ เรื่องอันนี้บ่มีเนาะค่ะเนาะ แม่ลินบ่ยุ่งเกี่ยว ถึงแม่ลินสิบ่มีพ่อแม่สั่งสอนก็บ่ได้ไปแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ล่ะค่ะ มันก็แล้วแต่ไผมัน ลอง อยากลองหยังก็ลอง อยากบ่ลองก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ คือการใช้ชีวิตนี่ล่ะ ถ้าเฮาบ่พลาด เฮาก็บ่ได้เรียนรู้ อดีตอย่าไปจมปลักมากมาย อนาคตเป็นสิ่งที่เฮาบ่ฮู้ ทำทุกวันให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ทำทุกวันให้ดีที่สุด คือการถ้าเรามีแรง ยังมีแรงพอไหว เฮาก็ทำงานนี่แหละเนาะค่ะ ถ้ามื้อใดเฮาเมื่อย เฮาปวด เฮาหยัง เฮาก็พัก แล้วถ้าวันไหนเราแก่ตัวมา เราก็ทำไม่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าตอนนี้มีแฮงก็คือหาไว้ เก็บไว้ ถ้ากินตอนเฒ่านี่ล่ะค่ะ หาให้ไผ หาให้เจ้าของ ให้ลูกแน่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวลูกใหญ่เขาก็หาเองดอกค่ะ อันที่ว่าหาให้ลูกเบิดมันก็บ่แม่น หาให้เจ้าของนี่ล่ะ เว้าตามความเป็นจริง เฒ่ามาเฮาสิกินหยัง เฮาสิให้ลูกเลี้ยงบ่ มันบ่แม่นดอกค่ะ เด็กน้อยซุมื้อนี้แฮ่งตั้งแต่โตเขาก็ยังสิเอารอดยากเนาะค่ะเนาะ เขาก็หาเลี้ยงเขา คันเอาเขาเอาตัวรอดมันก็ดีแล้วค่ะ บ่ไปหวัง ลินบ่เคยคิดว่าสิหวังว่าสิกินนำลูก สิให้ลูกมาหาเลี้ยงดอกเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็ฮอดโรงงานแล้วเนาะค่ะ แม่ลินฮอดโรงงานแล้ว พุ้นค่ะ ป้ายโรงงานเทอเลอร์พุ้น ในแม่ลินก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ แม่ลินก็ถึงที่ทำงานแล้ว เดี๋ยวแม่ลินสิมาพูดคุยสู่ฟัง ม่เนาะค่ะว่า เป็นหยังสิได้มาอยู่นี่ จั่งซั้นจั่งซี้ นั่นล่ะค่ะ แม่ลินก็ฝากคือเก่า ฝากช่องรินฟินแลนด์ Channel นะคะเนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ลินในการทำคลิปต่อไป ก็บ่มีหยังหลาย แม่ลินแค่มาทักทายพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องทุกคน เอฟซี สู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่แดนใกล้แดนไกลเนาะค่ะเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดใดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เห็นหน้าแม่ลินแล้ว นั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ แม่ลินกะบ่มีหยังหลายค่ะ ถึงหม่องทำงานแล้วค่ะ กะแม่ลินก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ลินในการทำคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้กำลังใจแม่ลินตลอด ตั้งแต่เริ่มเปิดช่องมาแล้วก็จนทุกมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจ ลินก็ดีใจหลาย ตื่นมายามมื้อเช้านี่ แต่ว่าแม่ลินก็ทำงานเด้อค่ะเด้อ ถ้าแม่ลินตอบช้าหรือว่าจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะเนาะ แม่ลินทำงานเฮ็ดจั่งใดล่ะค่ะ ชีวิตเมืองนอกก็จั่งซี้ล่ะค่ะ คือเมืองไทยล่ะค่ะ บ่หาก็บ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ มีโอกาส เฮามีแรง เฮามีแฮงอยู่ เฮาก็ต้องหาต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ บัดยามเฮาเฒ่าเฮาหยังมา เฮาก็สิไปถ่ากินนำลูก ก็คือแม่ลินว่านั่นล่ะ แม่ลินบ่เคยคิดเนาะค่ะเนาะ ว่าสิไปรอให้ลูกมาเลี้ยงนู่นนี่นั่น ถ้าว่ายังมีแฮงหาได้ แม่ลินก็สิหาเก็บไว้ถ้ากินตอนเฒ่าตอนแก่เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ แล้วก็ฝากขอบคุณไปทางพี่น้องเฮา เอฟซี ทุกสู่ สู่คู่สู่คนเนาะค่ะเนาะ สำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามากันอย่างล้นหลาม แล้วก็ขออวยพรให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แม่ลินก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เข้าไปในโรงงานแล้วก็ พอดีในโรงงานเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ให้ถ่าย ถ้าว่าเพิ่นให้ถ่ายน่ะ แม่ลินสิถ่ายให้เบิ่งว่าแม่ลินเฮ็ดงานอีหยังเนาะค่ะเนาะ แผนกมีหลายแผนกค่ะ แล้วแต่ละอาทิตย์นี่สิอยู่บ่ซ้ำแผนกเนาะค่ะเนาะ ก็ซักผ้าให้โรงพยาบาลล่ะค่ะ ให้โรงพยาบาลแหน่ ให้ลูกค้าแหน่ แล้วแต่ไอ้ ก็เว้าง่ายๆก็คือโรงงานรับซักผ้านั่นแหละค่ะ ส่วนมากเป็นของโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ ของคนป่วยก็มีทุกอย่างล่ะค่ะ มีนั่นแหละทุกอย่าง ก็เฮ็ดไปค่ะ เฮ็ดก็ได้เงินค่ะ มันก็ดี จั่งใดก็เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ สิว่าสิไปหลายเทื่อแล้วก็บ่ไปจักเทื่อ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ